ขอ ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ Iminā sakkārena dhammaṃ pūjema. ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอบูชาพระธรรม ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ Iminā sakkārena saṅghaṃ pūjema. ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอบูชาพระสงฆ์ ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Esāhaṃ bhante suciraparinibbutampi taṃ bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāma. Dhammañca saṅghañca buddhamāmakātīto saṅgho dhāretu. ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอถึงพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น ปรินิพพานไปนานแล้ว กับทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุด ขอพระสงฆ์โปรดจำข้าพเจ้าทั้งหลายไว้ว่า เป็นพุทธมามกะ ผู้ถึงพระรัตนตรัย เป็นสรณะตลอดชีวิต ตั้งแต่บัดนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอปฏิญาณตนว่า จะปฏิบัติตนเป็นผู้มีศรัทธาในพระรัตนตรัย ตั้งใจรักษาศีล ไม่เชื่อถือบงกลตื่นข่าว ไม่แสวงบุญนอกพระพุทธศาสนา หมั่นสร้างบุญกุศลในพระพุทธศาสนา ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ